สวัสดีค่ะ หมอนิรินทร์หมอกัญชารับปรึกษากัญชาทางการแพทย์นะคะนำเกร็ดความรู้มาฝากแฟนคลับเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนำเสนอในส่วนของการสูบกัญชา ที่มีสารเมาก็คือ ที เอช ซี เด่นมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ มาทำความเข้าใจขณะที่เราสูบแล้วก็สูดดมควันโดยเริ่มตั้งแต่ควันเข้าปากเข้าจมูก แล้วก็เข้าหลอดลมจนกระทั่งถึงปอดนะคะ เมื่อสาร ที เอช ซี เข้าสู่ผนังเยื่อหุ้มปอด ก็จะถูกดูดซึมเข้าสู่เส้นเลือดฝอย และก็คงอยู่ในกระแสเลือด ส่วนหนึ่งก็จะเดินทางไปตามเส้นเลือดบริเวณใต้ผิวหนังนะคะ ก็จะทำให้มีผลต่อการหดการขยายของเส้นเลือดฝอยบริเวณนั้น จึงทำให้รู้สึกหนาวเย็นหรือร้อนมากกว่าปกตินะคะ ส่วนหนึ่งก็จะเดินทางไปที่ตานะคะ ทำให้เส้นเลือดฝอยที่บริเวณตาขยาย จึงทำให้เลือดไปเลี้ยงมากขึ้น จึงเกิดอาการตาแดง กระบอกตามีความร้อนเพิ่มมากขึ้น ร่างกายจึงมีการหลั่งน้ำตามาหล่อเลี้ยงบริเวณนั้นเช่นกันนะคะ จึงสังเกตเห็นว่าคนที่สูบกัญชาก็จะมีอาการตาแดงและก็ตาเยิ้มนะคะ จากนั้นเมื่อหัวใจปั๊มเลือด ที เอช ซี ก็จะกระจายไปทั่วร่างกายและเดินทางไปที่สมอง เมื่อเดินทางมาที่สมอง ที เอช ซี จะทำปฏิกิริยากับ Brain Receptor ทำให้เกิดการไหลผ่านของข้อมูลได้อย่างรวดเร็วมหาศาลมากนะคะ จึงเกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีจินตนาการต่างๆได้ดีขึ้นมากๆนะคะ รวมทั้งยังไปควบคุม receptor ในสมองส่วนไฮโปทาลามัสนะคะ ซึ่งเป็นสมองในส่วนที่ทำหน้าที่ควบคุมกระบวนการเมตาบอลิซึม ควบคุมอุณหภูมิร่างกาย ควบคุมความหิว จึงทำให้เรารู้สึกหิวปากแห้งและกระหายน้ำนั่นเองนะคะ มีผลต่อฮิปโปแคมปัส สมองส่วนที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างความทรงจำทั้งระยะยาวและระยะสั้น ฉะนั้นการสูบกัญชาในปริมาณที่มากเกินไป เน้นนะคะ ปริมาณที่มากเกินไป ก็จะมีผลกระทบต่อระบบความทรงจำได้ มีงานวิจัยพบว่าผู้ที่สูบกัญชาน้อยกว่า สี่สิบ กรัมต่อเดือน สมองส่วนฮิปโปแคมปัสจะไม่ถูกทำลายนะคะ แต่จะมีผลต่อภาวะการเสียความทรงจำระยะสั้นได้ดีขึ้น เมื่อรู้แบบนี้แล้วนะคะ ให้ทุกท่านเลือกใช้อย่างเหมาะสมและปฏิบัติตามข้อปฏิบัติและประกาศของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะคะ กัญชาทางการแพทย์ติดต่อเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก สี่ สี่ สอง หก หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านค่ะ